วันนี้จะมาสอนวิธีการนำข้อความซ่อนไว้หลังฉากด้วยแอป LumaFusion แบบนี้นะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น footage ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ มีความยาว 10 วินาทีนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยการสร้างข้อความก่อนนะครับ แตะเลือกที่เมนูมุมจอด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ แตะเลือก Title แล้วก็ทำการลากมันลงมาไว้ที่ Timeline แบบนี้นะครับ ปรับนะครับให้มีความยาว 10 วิเท่ากับตัว footage ของเรานะครับ จากนั้นก็แตะ 2 ครั้งเพื่อเข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เข้ามาแล้วก็ทำการเปลี่ยนข้อความตามที่เราต้องการนะครับ ด้วยการแตะ 2 ครั้งที่หน้าจอตรงตัวอักษรแล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลย เสร็จแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ เสร็จแล้วก็เพิ่มขนาดตัวอักษร ก็ใช้นิ้วเลื่อนนะครับ จัดวางตำแหน่งซึ่งผมใช้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่ Shadow ให้กับตัวอักษรของเราก็มาแตะที่เมนูตรงนี้ เสร็จแล้วจะทำเบลอให้กับตัวเงาก็มาเลือกที่เบลอตรงนี้ เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาที่หน้า Timeline ได้เลย ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการ Copy Footage Video ด้วยการแตะเครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นการ Copy นะฮะ เสร็จแล้วก็แตะ 2 ครั้งที่ตัว Footage ที่เรา Copy มา เพื่อเข้าไปที่หน้าปรับแต่ง แต่เลือกเมนู Chroma Keys ที่มุมจอขวามือ เลือก Blue Screen Keys และแอปก็จะทำการตัดพื้นที่ที่เป็น พื้นที่สีฟ้าที่อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือตัวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวท้องฟ้านะครับ แล้วเราก็มาใช้เมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ ปรับอีกที เพื่อเก็บรายละเอียดให้มันดูเนียนมากที่สุดเท่าที่จะปรับได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆลองปรับไปนะครับ เมื่อปรับจนพอใจแล้วก็ออกไปที่หน้า Timeline แล้วก็ลากมันมาวางซ้อนทับไว้ layer บนสุดแบบนี้ เห็นไหมครับตัวอักษรที่เราสร้างไว้เนี่ยมันก็จะไปซ้อนอยู่ด้านหลังตึกแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเลื่อนขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ เราก็จะต้องไปทำการกำหนด keyframe ให้กับตัวอักษรนะครับ เพื่อสร้างแอนิเมชันตามที่เราต้องการนะครับ ให้เราแตะ2ครั้งที่ Timeline ตัวอักษรนะครับ เพื่อเข้าไปปรับแต่ง แตะเลือกที่เมนู Frame and Fit อย่างที่บอกนะครับ เราจะทำให้ตัวอักษรมันค่อยๆเลื่อนจากด้านล่างจอขึ้นมานะครับ แล้วก็มาหยุดตรงกลางจอนะครับ และให้มันซ่อนอยู่ด้านหลังตึกเล็กน้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลื่อนข้อความมาไว้ด้านล่างจอแบบนี้ก่อน ต่อมานะครับกำหนด keyframe จุดแรก ให้แตะบวกตรงนี้ แล้วก็มาเลื่อนแถบเวลาตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะให้ตัวข้อความเนี่ยหยุดเลื่อนในวินาทีที่ 5 แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลื่อนข้อความขึ้นมาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โดยจะใช้แถบไอตัวแกน Y เนี่ยนะครับในการเลื่อน เมื่อเราปล่อยนิ้วจากหน้าจอ มันจะกำหนด keyframe ในจุดที่ 2 ให้เราเลย เรียบร้อยแล้วก็ออกไปที่หน้า Timeline แล้วก็ลองแตะเล่นดูโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำข้อความหรือตัวอักษรในวิดีโอของเรานะที่ให้มันไปซ้อนอยู่ด้านหลังวัตถุพร้อมกับใส่แอนิเมชันนะครับโดยการที่ให้มันโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ที่เพิ่งหัดตัดต่อเนี่ยนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ